งานนี้ต้องบอกเลยเลยค่ะว่าหวานมากสำหรับรูปคู่เบสตงตงยังอยู่รูปเดียวที่เบสยังเก็บไว้ค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนนั้นคงจะรู้จักกันดีนะคะล่าสุดนี้ค่ะประกาศชัดเจนว่าเลิกกันแล้วกับตงตงเดอะสตาร์สิบสองต่อมาสมรักคำสิงห์คุณพ่อเบสเองก็ออกมาปล่อยบอมลูกใหญ่กันเลยทีเดียวค่ะแฉพฤติกรรมสารพัดห้าพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เพจมนุษย์ตุ๊ดเผยถึงเรื่องราวที่ทำสะดุดนะคะสุดท้ายแล้วหีก็ขอโทษชีแล้วจ้าจะคืนดีกันไหมพวกเราเกมหมาหอนงานนี้หลายคนนั้นพุ่งเป้าไปที่คู่ของตงตงและเบสแล้วค่ะหลังจากที่หลายคนก็เข้ามาเม้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะว่าโอ้โหมีโอกาสจะเป็นไปได้หรือไม่เพราะว่าจากที่พ่อสมรักเปิดมาแล้วเนี่ยดูจะเป็นบอมชุดใหญ่มากเลยละค่ะก่อนหน้าก็มีข่าวว่าสาวเบสนั้นลบรูปตงตงออกเกลี้ยงไอจีนะคะแต่ล่าสุดเพราะว่ามีรูปคู่ตอนที่สาวเบสรับปริญญาค่ะยังคงอยู่ไม่ได้ลบออกไปไหนซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะจากภาพนี้ก็ไม่แน่แล้วค่ะว่าจะเป็นคู่นี้หรือไม่คงต้องรอทั้งคู่ออกมายืนยันเลยค่ะ